พร้อมเสียสละ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติวราแต่งแดง ชื่อเล่นชื่ออะตอมค่ะ หนูอยู่โรงเรียนบ้านหนองคอนไทยคุรุประชาสรรค์ค่ะ วันนี้หนูได้ทำกิจกรรมก็คือ หนูได้ไปเก็บขยะอยู่ที่โคกหนองนาค่ะ ความสบายใจของหนูก็คือโรงเรียนสะอาดขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มันทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายที่นันพลแสน ชื่อเล่นชื่อบอม อยู่โรงเรียนบ้านหนองคอนไทยครับ ความรู้สึก รู้สึกดีครับที่มาทำความสะอาดให้วัดครับ
สวัสดีครับกับผมนายพัฒนาชัยเพิ่มชีลองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนบ้านหนองกันไทยครุประชาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1วันนี้มีความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาทำกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาพัฒนานะครับในวันนี้ลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่พวกเราก็ได้ออกมาทำบำเพ็ญประโยชน์ที่บริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดอุดรวัดบ้านหนองอันไทยเป็นวัดป่านะครับเราก็ได้แบ่งจุดของลูกเสือเนตรนารีได้ทำกิจกรรมตามจุดต่างๆซึ่งก็ได้เก็บเศษขยะนะครับซึ่งเราก็ดูแลความสะอาดให้กับชุมชนนะครับตามไหล่ทางแล้วก็มาถึงสถานที่วัดก็วันนี้ลูกเสือได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถก็เป็นสิ่งที่เราจะไปพัฒนาชุมชนต่อไปขอบคุณมากครับ ทำความเคารพปณิญาหัด แสดงรหัส ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานมุ่งประสานความดีด้วยหัวใจ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา